นอนมีตัวอยู่ไหมครับ ฮึบ อุ้ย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  อุ้ยมาไงเนี่ยปรากฏครับ โอ้โห ทำเป็นนอนนี่อะไรนั่นนั่นบ่าวลูกมัดไว้ มัดไว้ มัดไว้โอ้ โอ้ นี่แกงป่าครับ กลางทุ่ง
แต่แม่หมายออกค้ำไว้
สวัสดีทุกทุกท่านที่มารับชมนะครับ วันนี้ก็พบกับ Champ Channel วิชากินกันแล้วนะครับ ก็ปักเบ็ดเหมือนเดิมนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพราะว่า น้ำท่วมเป็นพันๆไร่เลยครับแถวบ้าน ก็เป็นหมายน้ำท่วมนะครับแล้วก็เป็นคันถนน น้ำมันขึ้นมาชนคันถนนครับ เราก็เลยมาดักปลาตรงนี้ นี่ครับสภาพหมาย โอเคครับผมขอเกี่ยวเหยื่อก่อนเดี๋ยวมาลุ้น ตามชมกัน อีกทีตอนเลาะเลยนะครับ นี่ครับหมายค่อนข้างสวยนะครับ โอ้ยมาอีกแล้วฝน ทุกวันเลย โอ้ยแมงปอเยอะมากเลยมาจากไหนเต็มนู้นนะ มาอีกแล้วฝนมาอีกแล้ว ตอนนี้ก็เกี่ยวเหยื่อเสร็จแล้วนะครับ ฝนทำท่า จะตก ก็เลยต้องหนีเข้ากระท่อมก่อน โอ้โหโดนฝนทุกวัน นี่ มีนาจี้มาเพื่อนครับในพลาน นอนสบายเลย เดี๋ยว
นั่งจะนั่งทำไมปวดหลังไม่มานอนได้
<laughs> เดี๋ยวรอกำลังเสริมมาที่หลัง
จะมาแล้วพวกไม่รู้ที่หาย
เออ ข้าวบูดนะด้วยกูมีแต่ข้าวอย่างเดียวเลย
เออกูไม่ได้มาเลยลืมเลยเนี่ย เดี๋ยวสร้างให้พวกนั้นแล้วมาให้กันมั้ง ตอนมาก็ให้มันห่อข้าวมาให้ด้วย
ก็มาเลาะเบ็ดเที่ยวแรกนะครับอากาศไม่ดีเลย อึ๊บ อุ้ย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 เบาๆเบาๆ เว้อ เออล่วงน้ำไปแล้วปลาตัวแรกสวยละวันนี้ โอ้โหคันนอนๆครับ นี่ครับ มาดูสิคันนอนๆ คันนอนๆมีตัวอยู่ไหมครับ ฮึบ อุ้ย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  อุ้ยตัวสวยเลยนะครับ ปึ๊บมาแล้ว ไปพอได้เลยนะครับ อ้วนมากเลยปลา โอเคครับเดี๋ยวแกะปลาก่อนครับ
ปลาไม่ล่าป่ะ
ไปครับดูคันต่อไป ฝนก็ลงเม็ด เฮ้ยเฮ้ยมีอาการครับมีอาการครับคันนี้ ดูคันครับ คันโค้งๆครับ แต่ปลาจะอยู่หรือเปล่า อุ้ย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  อุ้ยมีดิ้นครับมีดิ้น มีดิ้นครับ ฮึบ อุ้ยสองคันติดเลยนะครับ
ตัวนี้เนี่ย
อือหืออ้วนอีกแล้วครับ อ้าวมาแล้วโอเคครับแกะปลาก่อน อันนี้ก็ติดนะครับนี่ ตัวอ้วนเลยครับ หนาปากข้าวนะครับ มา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  มา อื้อหือ ปลาอ้วนทุกตัวเลยนะครับ ไซส์นี้ก็โอเคอยู่ครับ ไซส์ปลาเค็ม ออกลูกตานะครับนี่เห็นไหมครับเราปลา โอ้โหโอ้นั่นแน่มีสะบัดมีสะบัด โดนฝนไม่ได้มีสะบัด เหยื่อเขียดครับ หาง่ายๆ เอาแค่พอดีคางนะครับ นี่ครับ บับ ดูคันนู้นดีกว่านู่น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  ดูคันนู้นครับดูอาการคันนู้นครับ เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้สวยเลยนะ อืด มัดไว้ลูกมัดไว้นืด มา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  ปลาช่อนแม่ลาปะเนี่ยตัวสั้นจังวิ อ้วนนะครับนี่ อ้วนมากเลย เกล็ดเนียนๆครับ ตัวอ้วนเกล็ดเนียนๆเลย กะแล้วตรงนี้ต้องติดอ่ะ น้ำมันสวยจัด ไม่ต้องยื่นไปลึกนะครับเพราะปลาช่อนมันหากินชายๆ มาคันต่อไปครับ อ้าวคันนี้ติดนะครับโอ้โหปลาเกลืออีกแล้ว วืดมัดไว้ลูกมัดไว้ มัดแน่นๆมัดแน่นๆมัดแน่นๆลูก นี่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 วับ ตัวเล็กแต่อ้วน ปลาเค็ม ออกตานะครับ อืม อ้วนตุ้มปุ๊ก โอ้ยฝนไม่น่าตกเลยปลากำลังกินเลย เดี๋ยวจี้ทำอะไรอ่ะ
หน่อยสิผ่า
จี้ทำอะไรครับ
เผาผู้นิ่มครับ
<laughs> นี่ครับ ฝนพรำๆครับนี่ ไม่ใช่น้ำท่อมนะครับในกระติกเนี่ยนี่ครับ น้ำพริกแกงป่านะครับ ปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วครับกรอกใส่ขวดกันมาเลย แล้วก็มาก่อไฟตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาปลาใส่ ปลาแล้วก็เตรียมมาแล้วครับ นี่ครับ ฝนพรำๆครับ นี่เป็นไงมีกระท่อม มิดชิดคุ้มฟ้าคุ้มฝนได้ครับ ก็เดี๋ยวรอฝนหยุดกินข้าวอิ่มแล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บเบ็ดครับผม มีเปลให้นอนด้วยนะครับ แต่วันนั้นผมนอนไปก็ เกงเปียกเลยเยิ้ม <laughs> นี่แกงป่าครับ กลางทุ่ง
แต่แม่หมายออกอะค้ำไว้
คำดิล่วงละหาไม่ไหวเลยนะ
ใส่หมดเลย
เชฟจี้ใส่ถุงเลยใส่ถุงด้วย
อืม ตอนนี้หลบดิขวางที่หายเนี่ย
กินตรงนี้แล้วไง
อ่ะตรงนี้เออ
นั่นเขานั่งบนนี้
กินไหนดีกว่า
ต่อปลาอยู่
จนก็ อยู่กลัวกินไม่หมดแล้วกลับลำบาก บ้านร้อนๆ มาปักปลาช่อนครับแต่กินถวายยวก โจ๊ะเดะ
ไอ้ต่องบอกดีนะผมว่าช้อนมา ยามมีแต่โคลน
นี่ครับ
ลูกกระสุนเปียกอะ
ยกหม้อกันมาเลยทีเดียวข้าวร้อนๆครับ แกงป่าร้อนๆ สองกินข้าวอิ่มเก็บเบ็ด นี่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  อุ้ยตาแดงแป๊ดแล้ววะ โอ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย มาไงเนี่ยปรากฏครับ โอ้โห โอ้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  มัดไว้มัดไว้ มัดไว้ใจเย็น ใจเย็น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  ปึ๊บโอ้โห นี่ มาไงเนี่ย ไอ้กดครับ ไอ้กดเหลืองครับนี่ นี่ดูครับ เลอะเลยนี่ โอ้ยมาไงวะ โอ้โห กินลึกซะด้วย ออกตาเลย อืม ตัวตัวครับ ตัวครับ หลังคดไปหน่อยแต่ก็โอเคนะไฟเนี่ย เฮ้ยทะลุยามต้องมาเงียงเนี่ย ปึ๊บ แจ๋ว ไปครับ โอ้ยขนูก็ติดครับขนาติดขนาก็ติด ไปไปไป เบาลูกมัดไว้ลูกมัดไว้ มัดไว้ เฮ้ยกบใหญ่ว่ะ มัดไว้ลูกมัดไว้ มัดไว้มัดไว้ เบาโอ้โห แรงดีจังหวะ ตันนาครับผม ตัวอ้วนดีนะครับ โอ้ โหแก้ม ครับอ้วนเบิก เอ้า เฮ้ย กัดหน้ากระติด โอ้โหเฮ้ยตาแดงแป๊ดเลยว่ะไอ้กดวะ เฮ้ยกดไว้กดไอ้กดไอ้กดไอ้กด โอ้ยมาไงวะเนี่ย นี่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  มัดไว้ลูกมัดไว้ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เบาเบาลูกเบา มัดไว้ มัดไว้มัดไว้ แฮตทริกครับ สามคันลวด นี่ ปรากฏ ได้คู่ก็ดีแล้วเว้ยมาไงวะเนี่ย ออกใกล้ๆตาเลย อืม ตัวสวยเหมือนกันนะ เฮ้ยดูนี่มันดิ้นเนี่ย ดิ้นเงี้ยมันแทงตัวมันเองเนี่ย ดิ้นจนตัวเองมันแผลเนี่ย ไม่ปวดมั้งไงเนี่ย สามคันติดแฮตทริกไปแล้ว โอเคครับไปเดี๋ยวไปเก็บกันต่อ นี่ มันแน่ เฮ้ยตัวอ้วนนะ ทำเป็นนอนนี่อะไรนั่นนั่นเบาลูกมัดไว้ มัดไว้ มัดไว้โอ้ โอ้ ฮึบ นี่ครับ ไซส์กำลังอ้วนเลยนะปลาน้ำใหม่โอ้ออกมุมปากว่ะ เอาดิ้นเข้าไป มุมปากครับผม ใส่ปลาเกลือ หน้ามีหนูจังเลยเนี่ยไม่มี ไปเดี๋ยวไปดูคันหน้าต่อครับ คันหลังก็ต้องเกา นี่ครับนี่ ดูคันเดี๋ยวจี้ดูคัน อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงวะน่ะ เชือกอยู่ไหนวะน่ะ โอ้อยู่นี่วะเฮ้ย ลงลงซะแล้ว ไหนโชว์ตัวหน่อยว้าวนั่นนั่นนั่น เฮ้ยมัดไว้ฮึบ นี่ พอได้นะฮะ มันอ้วนเลย โอ้ออกตาว่ะ เราเจริญพอแผลนี้ อืม ไปดูข้างหน้าต่อครับ เฮ้ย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 มีอาการมีอาการ อ้าววืด เฮ้ยคันนี้เที่ยวที่แล้วก็ติดนี่หว่าเนี่ย สวยๆเนี่ย เฮ้ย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 มัดไว้ลูกมัดแน่นๆลูก มัดแน่นๆ ฮึบ นี่ตัวอ้วนเลยเป็นไง สองคันคู่ครับ หนักบึ่งเลย ปากปากฉีกหมดแล้วครับเนี่ยอีกหน่อยเดียวหลุดแน่ หลุด หลุดมือ นี่ครับ อ้วนดีนะปลาน้ำใหม่ โอเคอยู่ ไป ดูคันต่อไป อ๋อเก็บแล้ว เก็บไปด้วยนะ ใช้เลย ไม่ได้ใช้ให้เรียกวาน ไปเดี๋ยวเราไปดูปลารวมกันดีกว่าครับ
ก็เก็บเบ็ดมาหมดแล้วนะครับ ผลงานปลารวมสองเที่ยวนะครับ ได้ปลากดมาสองตัว ผิดคิวมาไงก็ไม่รู้ แล้วก็ ปลาช่อนนะครับสิบกว่าตัว เบ็ดหกสิบคันครับ ก็ พอได้กินอยู่ครับ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินครับ โอเคครับ